สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อสารจากภาคพลเมืองที่คุณก็เป็นนักข่าวได้ค่ะ หลังจากมีการฟื้นโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลโดยแรงโน้มถ่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลับมาอีกครั้งเครือข่ายประชาชนไทยแปดจังหวัดลุ่มน้ำโขงก็มีการติดตามการดำเนินโครงการนี้อย่างใกล้ชิดที่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเป็นบางส่วนของพื้นที่ดำเนินโครงการค่ะคนในชุมชนที่นั่นใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเหืองและแม่น้ำเลยโดยพวกเขายังคงมีความกังวลใจและมีคำถามต่อโครงการที่จะเกิดขึ้นวันนี้นักข่าวพลเมืองคุณคำปิ่นอักษรจะพาเราไปฟังเสียงสะท้อนจากพวกเขาค่ะ
จังหวัดเลยเป็นอีกพื้นที่ยุทธศาสตร์การพัฒนาแหล่งทรัพยากรที่สำคัญ ในพื้นที่ภาคอีสาน ทั้งแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน ทั้งน้ำเหือง น้ำเลย และแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นต้นทุนที่สำคัญของคนในพื้นที่
คือบ่ได้ล้างหน้าล้างตาเนาะห้าม ว่าได้เก่งห้าอยู่ว่ะ ทกมองนี่
ผมใช้น้ำเหืองครับ สวนผมอยู่ริมเหือง ครับ สวนผมอยู่ริมริมเหืองนะก็พอใช้อยู่ครับ ถ้ากั้นทางเขตเรามันก็บ่ค่อยดีปานใดแล้ว เพราะข้างล่างมันจะนั่นนะเพราะมันจะขาดน้ำนะ ข้างล่างมันจะขาดน้ำ กันกันนะพอน้ำแห้งตัวนี้ น้ำก็บ่เป็นปกติเดี๋ยวนี้นะน้ำบ้านเรานะ น้ำเหืองธรรมดานี้ครึ่งฝั่งแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่ากั้นอยู่จีนบ่แล้ว มันได้มันน้ำน้อย น้ำโขงก็น้อยแล้วก็น้ำเหืองก็น้อยเดี๋ยวนี้นะ
ที่ผ่านมากรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มีความพยายามผลักดันโครงการขนาดใหญ่ที่จะผันน้ำไปยังพื้นที่ภาคอีสานภายใต้โครงการโขงเลยชีมูนโดยแรงโน้มถ่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งชาวบ้านกลางตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย บางส่วนของพื้นที่ดำเนินโครงการยังมีความวิตกกังวลต่อแผนการดำเนินโครงการดังกล่าว
หาได้ยินที่แรกว่าเฮ็ดอุโมงค์เฮ็ดหยังเอาน้ำขึ้นไปขึ้น ไปสูบใส่น้ำซีไปหยังนั้นบัดนี้เอาไปฟังไปฟังมาบ่แม่นนี่หยังมัน
มันเป็นจั่งใด
เอ้าเป็นจั่งใดว่าสิมากันนี้เฮ็ด ซื่อๆเนาะ
อืม
ไปก็ว่า บ่อยากให้เฮ็ด เพราะว่าก่อนสิเฮ็ดเขาเจ้าก็บ่ได้มา ประชาคมมาตกลงหยังกันซื่อๆมีแต่มาสำรวจมาเว้าไปซื่อๆคนก็ว่าอีบ่แม่นเสียแต่บ้านเสียที่ทำกินมาหอมบางคนน่ะเพราะว่าที่เขาติด ริมแม่น้ำไปจั่งซี้นะ
ตามที่รู้เนาะยุทธศาสตร์ของจังหวัดก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้ก็มีอ่ามีอพทอพทคือองค์องค์การองค์กรพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนว่าซั่นครับ เพิ่นก็แปลว่าเมืองเลยนี่มันเป็นเมืองท่องเที่ยวล่ะจั่งซั้นเขาบ่เข้ามา เป็นเมืองท่องเที่ยวบ่แม่นเมืองอุตสาหกรรม แต่ที่ว่ามันมีเวลามีเมกะโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆเข้ามาอย่างนี้ ผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยวมีแน่นอนเลย หนึ่งวิถีชีวิตของเขาชาวบ้านอยู่หั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะ สองคือเรื่องระบบนิเวศ แต่ว่ามีการเจาะนี่เข้าไปนี่น้ำโขงนี่คือเปลี่ยนไปเลย
หลังจากที่มีแผนดำเนินการโครงการภาคประชาสังคมและประชาชนในพื้นที่ยังเฝ้าติดตาม
ปูนอันพวกเหตุการณ์
พร้อมตั้งคำถามถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งแนมว่าการดำเนินโครงการพัฒนาต่างๆจำเป็นต้องมีการให้ข้อมูลและให้ความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่อย่างรอบด้าน โดยต้องคำนึงถึงความต้องการและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งต่อระบบนิเวศและวิถีชีวิตของชาวบ้าน คำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองรายงาน
นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา เครือข่ายประชาชนไทย แปด จังหวัดลุ่มน้ำโขง ได้มีการปรึกษาหารือ และแถลงการถึงท่าทีต่อปัจจัยที่คุกคามแม่น้ำโขง ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ โดยพวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลตระหนักถึงปัญหาของแม่น้ำโขง และให้ยอมรับสิทธิของชุมชนและชาวบ้านในการมีส่วนร่วม ทั้งเรื่องของการคิด วางแผน แล้วก็การใช้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความรู้แล้วก็ข้อมูลที่เพียงพอเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการต่างๆ รวมทั้งโครงการนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองโดยการสื่อสารเรื่องราวรอบตัวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพื้นที่สื่อพลเมืองเป็นของทุกคน แล้วกลับมาพบกับ C-reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ